สวัสดีครับยงยังสามร้านดีทีวี TV นะวันนี้เราจะมารีวิวไม่ไผ่นะครับนี่นะผมไม่ไผ่เอาไว้กั้นไก่ครับผมแต่ไก่ก็เข้าทางนี้นะครับผมไม่รู้ว่ากั้นไมทาทำไมอ่ะครับไก่เข้าทางนี้เมื่อกี้ไก่ก็ลองทดสอบเข้าทางนี้แล้วแล้วก็จะกั้นตรงนี้มาทำไมอันนี้เพาะเพือ่อความสวยงาม,มค่ะพเพาะมาดูสิคะเราเอาอะไรมาทำมามาจะมารีวิวเนะี่ย เราไปแม่รีวิวมันรั้วเลยค่ะรีววนี่ไหมรีวิวนี่ไหมรีวิวรีวิวพอเราึ้นจะกินน้ำปลาอันนี้ก็พ่อเอาทำรั้วนะคะเป็นไม้ไผ่ค่ะนี่เราจะทำความสวยงามเฉยๆนะพ่ออันนี้ทำเพื่อความสวยงามนะคะแต่ไก่ก็ทั้งเนี้ยมา่ใสะ ไก่เข้ามายาทำไก่นี่ค่ะอันนี้คือพ่อเพิ่งสร้างอะไรนะคะพ่อสร้างรั้วไม้ไผ่ครับกั้นไก่ครับกั้นไก่อะผมแต่ไก่แล้วก็ทางนี้ทำไมไม่สร้างมันอ้อมอย่างนี้เออถ้าอ้อมอย่างนี้แต่ไก่ก็กระโดดข้ามเนี่ยครับค่ะอันนี้ค่ะก็เป็นรั้วไม้ไผ่ที่พ่อทำไว้นะคะ นี่ก็ทําไว้ฝั่งหนึ่งแล้วอันนี้พ่อกําลังทําเพิ่มค่ะพ่อไม้ไผ่มาจากไหนคะซื้อมาจากในบ้านนั่นแหละซื้อมาร้อยลำพันห้าร้อยลำพันห้าใค่ะอ๋อที่ว่าเมื่อก่อนกองอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะอ๋อนี่พ่อทําอันตรงไหนต่อคะนี่นี่จะทําข้างนี้ฝั่งนี้อ๋อทำตรงนี้เราไปเจอถึงต้นสุดดาวเรืองอ๋อนี่นะคะเดี๋ยวจะทําตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆนี่ค่ะพ่อก็ต้องเอามาเหลาก่อนนะคะใช่ต้องเหลาก่อนแล้วก็จะทําข้างหน้าตรง มองตันรถที่หนึงเพราเดี๋ยวจะปลูกดอกไม้อ๋อเราจะทำตรงล็อกนี้มาอีกล็อกนึงใช่ไหมคะใช่เพรนตรงเป็นล็อกยาวถึงนู่นเลยอ๋อนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวพ่อก็จะทาสีใช่ไหมคะใช่พูดสีขาวพ่อจะทาเป็นสีขาวนะคะเดียวเพราะว่าเครื่องพ่นไปต้องล้างบ่อยนะอ๋อร้อยลงทีเดียวก่อนนี่ค่ะก็ทําง่ายๆนะคะเอาซี่เล็กๆมาสานกันใช่แบบบ้านๆแต่สวยนี่ค่ะฝีมือ ต้องใช้ความพยายามนะคะพ่อเหลามาหลายวันแล้วค่ะนี่ไหนแดดร้อนไม่ได้ได้ยากอะเ,เหลาค่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จกันนะจ๊ะสวยมากเลย บอกยี่แบนี ่ลอก่นกนกนอนเ็่เดือนหรลีอกเป็ม่อนเส็จเดอนเฮ้ยไอ้ต้องไ,ไม่ได้เลยต้องไ,ไม่ได้เลยอ้ยอย่าไปดูคลิป